สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบพอกับเกลี้ยงจานอีกแล้วครับ เกลี้ยงจานมื้อนี้ออกล่าครับ เกลี้ยงจานออกล่าพี่น้องเอ้ย หาวัตถุดิบเข้าครัวก่อนครับ มาพี่น้องมื้อนี้สิพามาตกปลาครับ หมายไม้ครับเขาเขาลือคล้องไม้น้ำม้าหลากไป มาเบิ้งครับว่าปลาสิได้บ่มื้อนี้ไปพี่น้องบ่ว่าหลายใหญ่ห้างลุยเลยครับกับวิวสวยๆวิวเกาหลีสวยๆครับพี่น้องเบิ้งเพิ่น โอ้ยงามขนาด หาพี่น้องไปลุยครับว่ามื้อนี้สิได้ผลงานบ่ครับ ไปเบิ้งครับว่ามื้อนี้สิได้ผลงานบ่พี่น้องนะ คือมิดยิ้มซิมแต่พี่น้องมีปลาบ่เนี่ย ฮะ ไปน้ำน้ำบ่แล้วบ่ ปลาไปน้ำน้ำบ่แล้วบ่ พี่น้องเบิ้งเบิ้งนี่นะครับ มีโตบ่ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วก็วัดครับโอ้ย บอลโดนปลาน้อย หางขาด พี่น้อง หางขาดเลยครับปลาน้อยกัดหางโอ้ มาอยู่มันตอดตึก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  หางขาดเลยครับ เอา มาเบิ่งวิธีปักเหยื่อครับ นี่ ปลายางสี่นิ้วแล้วพี่น้อง เสียบปากสอดค้างครับ ปึ๊บ แล้วก็วัดระยะครับ เสียบท้องสอดหลัง ปึ๊บ นี่แล้วคมเบ็ดกระสีซ่อนนี่นี่ครับ ไปพี่น้องลุยต่อกัดแล้ว โอ้เสียดายเนาะ นี่ ลองเบิ่งนี่ครับมุมนี่ เขาซอกงานนี่เลย นี่แม่นขนาด นั่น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  มาหลุดตัวโอ้ยหลุด มาหลุดตัวนี่ใส่ซอกงานนี่ หางขาดเรียบร้อย สองตัวแล้วโอ้ เอาเข้าแล้วเข้าฟังแล้ว นี่บ่ยองจุนนี่บ่ ไปแล้วไปแล้ว กัดอยู่ แต่ว่าเดินซาๆว่าปลาใหญ่ว่าเดินซาๆจังเสีย เออ เดี๋ยว เอาเลยบ่ เอ๊ะ ญาติมันขาบหางไหม ย้อนวะ เออมันย้อนนะ เมียนบ่เดิน คือมาอย่างนี้เลย นี่ ได้ตัวแล้วครับได้แต้มพร้อมมื้อนี้มาแล้วหนึ่งแต้ม บ่เหี่ยวแล้วครับมื้อนี้บ่เหี่ยวแล้ว สุดยอดครับ ข้าวแก้ม ถูกต้องตามกติกา โอ้หมายเด็ดจังจุดนี่หลีตัวเนี่ย เก็บเก็บแต้มกันครับ มีติ้มซิมครับ ไปพี่น้องง่ายมองครับง่ายมอง เงียบคักเนี่ย หลังจากกัดไปสองสามตุบ ง่ายไม้มาแล้วครับพี่น้อง มาคล้อง บางนี้เอิ้นว่าคล้องบักหอยครับ ตะกี้มันมีหอยหลายมันงุ้มหอยเอาพี่น้องไปลุยกัน หมดได้สองแต้มครับ คนละแต้มกับยองจุน ไป ฮะพี่น้อง ดูจาก น้ำมันหลากไปครับสวะน่าสิว่ามีมื้อนี้มาลองเงียบปักก่อนครับ เงียบปักโอ้โห โอ้ย ยางเลย ยางเลยโค้งพี่น้อง เอา ลองเหยื่อปักกันครับ เอาแบบ กัดปุ๊บติดปั๊บเลย ไม่ต้องสงสัย นี่เด้นี่เด้นี่เด้พี่น้อง เหยื่อปักทำงานแล้ว กัดปุ๊บโดนปั๊บครับเหยื่อปักเขา เบิ่งอะโดนจังสี่บ่มีพลาดครับ เหยื่อปักทำงานแล้ว โอเค เออ โอ้ยเติมน้ำมันให้กันผิดจังไดวะ พอแล้วบ่ บ่ตกอีกบ่ ไปกลับคือกันละ อยู่นี่ก็ได้ตัวหนึ่งอยู่ ไป เอาพี่น้อง เลิกว่าดีแล้วครับรถไอ้อีกคนหนึ่งห้างครับมื้อนี้ก็ได้ สามตัวครับ เอาพี่น้องไปเบิ้งอยู่ครัวก็ได้ปลาปะ น้ำไปเบิ้งกันคนรถห้างกัน มื้อนี้ ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับคลิป ขอบคุณครับสำหรับการรับชมมื้อนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายพอกันในครัวเด้อเกลี้ยงจาน